วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เลสเตอร์ปะทะคริสตัลพาเลซณสนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมเวลา สองนาฬิกา เลสเตอร์ต่อ หนึ่ง ลูก สภาพความพร้อมล่าสุดของเลสเตอร์นายใหญ่เบรนแดน ร็อดเจอร์มีตัวเจ็บค้างอยู่สองรายสำคัญแต่ทีมก็ยังไหวกับที่จะลงสนาม ผู้รักษาประตูจะมีแคสเปอร์ชไมเคิลลงเฝ้าเสากองหลังมากันครบเวสลีย์โฟฟาน่าจอห์นนี่อีแวนชากราโซยุนซู ส่วนแดนหน้าเองจัดมากับดาวซัลโวซีซั่นก่อนเจมี่วาร์ดี้ลงยิงกับเคเลซี่อิฮานาโชที่หลังๆมาผลงานดีเอามากๆผนึกกำลังกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนนายใหญ่รอฮอสซันของคริสตัลพาเลซ ทีมมีขาดกองหลังไปหลักๆสามรายไม่มากมายอะไร รวมๆทีมก็ยังแน่นอยู่ ในด่านบิเซนเต้กูเอต้ายังลงเฝ้าเสาเกมรับมีชีกุยาเต้ยืนคู่กับการิเคฮิล ลงดวลทีมเก่าและกองหน้าจัดมาเต็มกับคริสยองเบนเทเก้ที่ลงยิงกับเดอะแบกของทีมอย่างวิลฟรีดซาฮา เจ้าถิ่นเลสเตอร์ฟอร์มช่วงนี้มาดีสองเกมหลังสุดชนะมาได้แถมเกมนี้ยังเล่นในบ้านส่วนทีมเยือนฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพิ่งแพ้ยับให้กับเชลซีมาหนึ่งประตูต่อสี่ในเกมล่าสุด จากสถิติที่เจอกันมาพักหลังๆเป็นเลสเตอร์คมอยู่นิดหน่อย ราคาบอลเปิดให้เจ้าถิ่นต่อหนึ่งลูกมองดูแล้วไม่ได้แพงอะไรเชื่อว่าเจ้าถิ่นจิ้งจอกสยามจะบดเอาชนะเอาไปได้ผลที่คาดเลสเตอร์ชนะ สองศูนย์ ทางด้านฮอสเปอร์วางเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์เป็นเฮดโค้ชคนต่อไปในฤดูกาลหน้าแทนที่มูรินโญ่ที่โดนไล่ออกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เดอะซันสื่อกิจรายงานว่าแดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ยังคงชื่นชอบและปรารถนาที่จะคว้าตัวร็อดเจอร์มาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าแม้เคยผิดหวังกับเหตุการณ์เมื่อเก้าปีก่อนก็ตาม เลวีอยากได้ร็อดเจอร์มาคุมแทนที่แฮร์รี่เรดแนปเมื่อปี สองพันสิบสอง สมัยยังคุมทีมสวอนซีซิตี้โดยมีการเจรจาเบื้องต้นกันแล้วแต่สุดท้ายร็อดเจอร์ก็เลือกไปคุมทีมลิเวอร์พูลและแสดงความคิดเห็นที่ไม่ดีนักต่อสเปอร์ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องทั้งหมดกลายเป็นอดีตไปนานแล้วและสถานการณ์ปัจจุบันเลวี่ก็ยังคงอยากเห็นร็อดเจอร์มาคุมทีมในถิ่นสเปอร์สเตเดียม แม้กุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือจะปฏิเสธความสนใจไปแล้วก็ตาม ทางนี้สเปอร์ยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถโน้มน้าวใจร็อดเจอร์ได้แม้ผลงานของทีมในฤดูกาลนี้มีโอกาสสูงที่จะพลาดตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นปีที่สองติดต่อกันในขณะที่เลสเตอร์กำลังจะได้ไปเล่นถ้วยใหญ่ของยุโรป ลูกโทมัสแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเลสเตอร์ซิตี้ย้ำต้องการลงสนามให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และหวังว่าทีมจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้จนจบฤดูกาล โทมัสลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับเลสเตอร์ไปแปดนัดยูโรปาลีกอีกเจ็ดนัดเอฟเอคัพอีกสองนัดและคาราบาวคัพอีกหนึ่งนัด โดยเจ้าตัวเป็นดาวเตะพลังหนุ่มที่มีกำลังเสริมสำคัญให้กับทัพจิ้งจอกสยาม เรายังเหลือการแข่งขันอีกหลายเกมเราได้พักแค่สี่วันเท่านั้นเรายังมีเกมกับพาเลซในวันจันทร์หวังว่าเราจะทำผลงานได้ดี ในฐานะนักฟุตบอลการลงสนามมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเราลงแข่งในหลายรายการลงแข่งในทุกๆสามวัน ยกเว้นช่วงสองเดือนที่ผ่านมาที่เกมมันน้อยลง มันเยี่ยมมากที่มีแมตช์ให้เราแข่งขันมากมายและยังทำผลงานได้ดีจนถึงตอนนี้ หวังว่าเราจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีแบบนี้ได้จนจบฤดูกาล ยูฟ่ายืนยันลงดาบ สิบสอง ทีมเอี่ยวซุปเปอร์ลีกอเล็กซานเดอร์เซเฟรินประธานยูฟ่ายืนยันเตรียมลงโทษ สิบสอง ทีมที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อตั้งศึกยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกพร้อมแบ่งระดับการลงโทษเป็น สาม กลุ่ม ก่อนหน้านี้ยูฟ่าจะลงโทษ สิบสอง ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกประกอบไปด้วยเอซีมิลาน อาร์เซนอล แอตเลติโกมาดริด เชลซี บาร์เซโลนา อินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด เรอัลมาดริด และสเปอร์ แม้ว่า เก้า จาก สิบสอง ทีมจะประกาศถอนตัวแล้วก็ตาม กระทั่งเซเฟรินบิ๊กบอสของยูฟ่าให้สัมภาษณ์ว่าเตรียมบทลงโทษสำหรับ สิบสอง ทีมเอาไว้แล้ว ทุกคนต้องรับผลของสิ่งที่พวกเขาทำเราไม่เสแสร้งทำว่าเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณไม่สามารถทำแบบนั้นและพูดว่าผมถูกลงโทษเพราะทุกคนเกลียดผม พวกเขาไม่ได้มีปัญหาเพราะคนอื่นแต่เป็นเพราะตัวเองมันไม่โอเคเลยในสิ่งที่พวกเขาทำและเราจะรอดูในอีกไม่กี่วันต่อไปว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไป นอกจากนั้นเซฟรินยังกล่าวว่าจะแบ่งระดับการลงโทษออกเป็นสามกลุ่ม สำหรับผมมีสามกลุ่มในสิบสองทีมประกอบด้วยหกทีมจากอังกฤษที่ถอนตัวก่อนจากนั้นอีกสามทีมก็คืออินเตอร์เอซีมิลานและแอตเลติโกมาดริดที่ถอนตัวตามมา และกลุ่มที่เชื่อว่าโลกแบน และคิดว่าซุปเปอร์ลีกยังคงอยู่สามกลุ่มนี้มันแตกต่างกันมาก แต่เราทุกคนต้องรับผิดชอบในทางใดทางหนึ่งเราจะได้เห็นกัน